ผมเป็นนักพากย์ยื้ย
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
<laughs>
โตมายังไงมึงเนี่ยฮะ
โตมาอยู่ในโอ่ง
โอ่งอะไร
โอ่งมังกร
มังกรอะไรวะ
มังกรมังกรทองเนี่ย
มังกรบุรีรัมย์
<laughs> มังกรทองโอ้ยเขาคลิปเขาคลิป อ่าแนะนำโตหน่อยฮะแต่ละคนแต่ละคนเอาเอาคาวบอยยิ้มยิ้มหน่อยไง
โย่สวัสดีครับผมชื่อคุณมอร์แกนนะครับยินดีที่รู้จักทุกคนด้วยนะครับ
มอมอร์แกนมอร์แกนที่ใช่เป็นขนมพื้นบ้านปะ
ไม่ใช่ครับ
อ่ะอ่ะ
นั่นมันหม้อแกง
โอ้
เฮ้ย
อีกคนอีกคนอีกคน
ผมชื่อดำครับ
ดำอะไรวะ
ดำขายถ่านนี่
เอา
อ้าวเป็นคนเอาถ่านเป็นคนเอาถ่านนะเนี่ย
เป็นเลสจริง คุณเอาถ่านนะครับเนี่ยคุณอื้อหือ
โอ้ นี่อันนี้อันนี้อันนี้ทำงานแบบยังไงยังไง
อ๋อผมผมทำงานสุจริตครับทำงานเป็นอ่าคนเก็บผลิตภัณฑ์ทางการพืชครับเก็บเมล็ดฝ้าย
ใครคุม
ดีนะครับเนี่ย
อ๋อมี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 ฝรั่งผิวขาวคุมอยู่ครับชื่อเจสซี่นะครับอุ้ยเขานี่เก่งมากนะครับ
ตัดออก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 คลิปนี้คลิปนี้ไม่ได้สร้างสร้างมาเพื่อความขัดแย้งในสังคมไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮีย
โอเคเอาไปนว่าเรามาจัดอันดับอ่าเกมในแฟลชดีกว่า รู้คุณอ่าพวกคุณรู้ไหมเกมแฟลชคืออะไร
โอ้ยผมรู้อยู่แล้วครับเกมแฟต
ไม่รู้เลยอะดิ
เกมแฟตเกมฟรี
เออเกมฟรี
จริงครับ ตัดเกมอะไร
คุณคุณหม้อแกงคิดว่าไงฮะ
อืมผมว่านะ ผมว่า work
ฮะ
ผมว่า work คุณเอาเลยจัด
จัดนะ
เอาเลยจัดเลยคุณ
จัดเลยครับเนี่ย
อ่ะจัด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 
จัดมาดิ
โอ้โห
เปิดมาเฮียเกมเราอะ
นี่ไงนี่อันนี้ไออันแรกจะเป็นเกมทำอาหารอันที่สองจะเป็น
โอ้โหมาเกมแรกนะครับอุ้ยผมให้ซ้าย เกมหน้าผม
เกมเอาเฮียกดผิดเฮ้ยเฮ้ย
เออนั่นแหละคุณ
เฮ้ย มามา
โอ้โหอุ้ยเคยเล่นเคยเล่นเคยเล่นไอเนี้ย
เฮ้ยเอ้ยเออต้องซ้ายดิซ้ายเจ๋งนะ
เฮีย
อันนี้ไม่เคยเล่นว่ะช่างแม่ง
ต้องขอปลูกผัก
มา
โอ้โหไม่ได้คอมแบท
โอ้ย
ต้องขวาเลยแล้วครับตำนานนะครับวันนี้
โอ้ยนี่มันเกมคนป่าล่าอาณานิคมนี่หว่า
เอ้ย
เฮ้ย นี่เป็นเกมลิงยิงกันครับโอ้โหคุณคิดเอาเฟี้ยวขนาดไหนคุณได้เป็นลิงนะ ลิงแล้วก็คุณยังสามารถทำร้ายกับลิงคนอื่นได้โดยที่คุณมีหน้าที่เป็นพระเจ้าดูลิงตีกันอ่ะ
อุ้ย อุ้ยภูมิใจภูมิใจ
ภูมิใจแล้วเราเป็นลิงโอ้โหย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทางซ้ายเกมเกมเกมพวกนิวเทชันเล่นไอ้เหี้ยทางขวามาโซคิดไอ้เหี้ย
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
เหี้ย
เลือกไม่ถูกอ่ะ
ที่สม สมัยกรุงศรีอะ
ซ้ายเคยเล่นอยู่ซ้ายแม่งอันนี้
เล่น
วางแผน
เล่นบ่อยมากเลยเนี่ย
ขวาไม่เคย
ขวาก็ต่อยอ่ะ
ไม่เคยเลย
เอ้ยกูกูคลิปกูทำอะไรก็ได้กูชอบอันนี้
เฮ้ยคอมมิวนิสต์เหรอ เหี้ย
โอ้โห
โอ้ยอันนี้ตำนานหมาแมวเนี่ย
หมาแมวเนี่ยไอ้ไอ้วูฟมันเคยเล่นปะ เอาเฮียกดผิด
ก็หมาแ
อะไรอะไร
โอ้โห
เฮ้ยเหี้ยขวาพอเท่ากอล์ฟไปเหี้ยพอเท่ากอล์ฟ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยเอ้ย
ว้าวแล้วโอ้โหเชี่ยเรามีพอเท่าที่บ้านว่ะไม่ฮะไม่ฮะอยากได้พอเท่าจ้า
แม่งโพโลอ่ะ สมัยก่อนเล่น Portal ปกติไม่ได้นะกลัวตอนเล่น Portal เงี้ยเฟี้ยว
เหี้ยเฟี้ยวว่ะพอเท่าพอเท่าที่บ้านไอเกมบล็อกนี่จำได้เล่นยากมากเลย
โอ้โห เล่นยากอันนี้ไม่เคยเล่นวะ
แตกตอกแตกอะ เชื่อกู
เออเลยเลย
เฟี้ยว
โอ้ยเหี้ยไอเกมทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องงุดไว้ด้านขวาหมัดมวยควยอ้วกไอ้
แม่งทุเรศมากเลยลงได้ไงแฟต
วิแฟดมันเกมฟรีเว้ยใครจะลงก็ได้
อันนี้มันอันนี้มัน
เฮ้ย
โอ้ยเชี่ยเกมเชี่ยนี่วะ
ซ้ายดิซ้ายดิโอ้โหซ้ายดิกูหัวใจแทบวาย เฮ้ยทางซ้ายดิ
เฮ้ยซ้ายซ้าย
อุ้ย
ซ้ายดิซ้ายดิ
ซ้าย มันมัน
คลิปกูคลิปกู
มันชิบหายเลย เฮ้ย
เชี่ยมึงเผด็จการที่หายใช่ไหม
คอมมิวนิสต์ไอ้เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไอเกมนี้แหละ
ขวาขวามาสวิตเล่นนี่
เฮ้ย
อุ้ยอันนี้ก็เล่น
ขวาขวา
นี่
เฮ้ย
โอ้โห เอาเอา
เกมมันโคตรสยองมาด้านขวา
เอาเกมทำเอาเกมทำอาหารหรือจะเอาเกมที่มันสยองขวัญ
อะไรมันตำอะไรมันตาจริงมากกว่าระหว่างมึงเห็นหนอนชัยเข้าแมวกับการที่มึงทำพิซซ่าเราไปส่ง
กูเห็นหนอนชัยเข้าแมว
กูก็เห็นหนอนชัยเข้าแมวไปขวา
โอ้โ
นี่
โอ้ยรับผลรับผลเอาเลย
ห
เกมแห่งตำนานเนี่ย
รับผลนะครับ รับผลนะครับ
เชี่ยเออ
เออนี่
น้ำไฟ
นี
เชี่ยอัน่นี้เกมผู้ชายเล่น
วิ่งวิ่งดิโอ้ไม่วิ่งเลยเฮ้ยหมาหมาแมวหมาแมวไก่พันธุ์
นี่ เชี่ย
หมาแมวเกินพัน
นี่
ที่มันหลอกกู
<laughs> ชิบหายละ
พอชอบไอ้พอชอบที่บ้านกับเด็กเลี้ยงกับเด็กเด็กสองตัวเอาเลยอะไร
เด็กสองตัว
กูต้องเรียกเด็กสองตัวกูไม่เคยเล่นเนี่ย
ไม่ไม่มันคือเกม
นานเกินแล้วนานเกินไปละ
ไอ้น้ำไฟเลย
น้ำไฟดิ
น้ำไฟอู
น้ำไฟ เอาน้ำ
โอ้
้
ไฟ
โห
อุ้ยโอ้
เฮีย
ซ้ายหัวซ้าย
เกมแปดพันวะ
เหี้ย
เชี่ยรับผลรับผลขวาเลย
เหี้ยอีออกเอา
อ้าว